เ่ไม่ใช่ยาต็มกะก็ให้โชคใหมาเด้อเนาะบวกกับนาีไม้พี่น้องเลยอาีเก่าผ่านไปปี่ใหม่ทำมากข้ว่านเ่าเลยเพาะรวยวันนี้แุกงกัาตินเกินเนาะรวยแล้วก็มาแบง่ายแน่งเลยเอาหมดน้ยพเคนรวยเดียวเนาะอยนเ่เดียวนี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนมื้อนี้กับมาพบมาพ่อกับบ่าวจันทรอีกแล้วเนาะกับซองของบ่าวจันทรแชนแนลพี่น้องเลยมาพบมาพ่อกับบ่าวจันทร์มื้อนี้พี่น <car> ้องเนาะบ่าวจันอยู่ที่เฮือนของพ่อของแม่ของบ่าวจันท์เองเนาะพี่น้องเนาะกาพอดี่าเฮือนของน้องสาวก็ว่าได้พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อขึ้นเฮือนไม่ของน้องสาวเนาะพ่พี่น้องน้องสาวแท้ๆของบ่าวจันทนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยก็ มีหลายคู่หลายคนเพื่อพี่น้องมาเมื่อนี้เนาะเต็มเป็นมือสันวันดีมืสอนี้วันงามอ่าขึ้นบ้านใหม่ใส่หนางามเพื่อพี่น้องเลยเมื่อนี้อ่าเป็นบ้านของน้องสาวของบ่าวจันเองเนาะอ่าตอนนี้ก็อ่าเริ่มวิธีอยู่พี่น้องเลยข้างในอุู่เนาะอ่กับักริมีไผ่เนมาอ่าทีมงานเท่ากับหาวัดคู่ค้นเพื่อพี่น้องเลยอ่าก็ยังบ่เห็นไผ่มาอยู่เมื่อนี้เนาะอ่าก็เดี๋ยวเพิ่นก็สิตามมาหลังเพื่อพี่น้องเลยอ่ะโอเคพ่อพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมอ่าบรรยากาศ การสูตรควันคืนเฮือนใหม่กันเลยน้อเพื่นพี่น้องเนาะไปกันเลยเนาะโอเคเพื่พี่น้องเดียวสิพาพี่พี่น้องเข้าไปเบื้งส้มแขกคนที่สิมาลายุคเพื่อพี่น้องเลยเดินมาเลยเนาะมีหัวทางเข้า อโอเคพี่น้องตอนนี้แกกำลังปลูกตตโตโตเคนอยู่เนาะแต่ถือว่าทีมงานเ่ายังไม่เห็นไผ่มาเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวอ้ยเอา้ามาแต่สาวบุญผู้เดียวพี่น้องโอ้ยทีมงานมาคนเดียวนี่เนาะมื้อนี่โอ้โ่เห็นไผ่มาเลย บ่เต <laughs> <key en> <suppression> ียงบ่างวบ่บุญยังบ่เหินพี่น้องเนาะโเเดมาก่อนูเดินเดินเดินเดี๋ยวมามาลุนมาส้มเมืองวสาบุญพันสิบหกเช้าไนพี่น้องวมาเดี้ยัมเดี๋ยวมาเยวมาเดียมาเดีมาเดี่ยวมาเดียดี๋ยวมเมาเด๋ายดี๋ยวีวเาดีวมดีเดยวมาเดยายดีเดี๋ยเดยวววีายดี เอาของเพื่อนเพิ่อนข้างนอกสองคนนอกของเบาัจเย็นเนาะนี่แหละคนที่ซองก็มาเลยบอเสียงน้อย ถือว่าวจันทร์วัท้ายเห้พื่อนพี่น้องเบ่งซ้ำเนาะตอนที่เพิ่นสวดพัก่อนเพื่อพี่น้องเลยกัท่ายตอนที่ผูกมัดต่อแขนกันเลยเนาะต่นีหลายคือหลายคนมาเต็มเพื่อนเพื่อนพี่น้องเออเพื่อนกันยังบบเซ็ตสมบูรณ์เพื่อนพี่น้องเลยอันี่เลยเพื่อนเอาขึ้นเอาเมืองเอาเงามันก่อนเนาะเพื่อนกับยังบบท่านแล้วคักพออยู่ได้เพื่อนพี่น้องเลย

วานนี Stelle, ้มาป้อนไข่ะมาป้อนไข่าป้อนไข่มาเลยป้อนแม่มาเลวาดีเนยใช้หมอชื่อนี่อยู่ใช้ให้ป้อนนี้ให้ป้อนนี้อ่าดีสอเลยใรมีความจุบความเจริญพอจะจากลูกไข่ก็เจ็บหายเพญยร์นลูกค้าคุณนั่ประการคุณนั่งธรรมะคุณนั่งบาลมังคุณนั่งมีแต่ความจุบความเจริญ วัดในป่า okay. ต <c oughs> ุกไมจะเจ็บหายไปยะโ่าท yeah. <c oughs> um ี hmm. okay. ่มันจะมีพเมีมนตีม่ทำมทำโอเดมันจมีพามมันต็มไม่ทำโอเดมัดจัอ๋อฮ้อนให้พี่น้องเลยเออ็กคนจะมาลายเนาะ เว้งเ้งเงสาวคนจะผูกจทอไหนสานไรเนี่ย้าเ้าเ้เต็มลโอ้ยคอนโอ้ย่อนจริงเนอะโอ้ยคอนจะคักไปโม่ไปไม่เทยนุณก ูเรไยิมงานเท่ากันสองคนหนึ่งคนพี่น้องเลย จัมตั่อาจารย์ที่ังยาวาพานังมาและนั่งอาจามีดายัที่หดัอจนที่ีังยาวาพานังนั่งาจามัที่มัจงยาวาพานังนั่งจยมีดงี่ยทีสังังนังอดง่นัเป็นแม่วจันยิงไว้งนองเลย

กูจะโคตรชงนังน so ังกูจะใสเป็นนังกรรมเฮียกูจะกคทเวีกูจะกคตนดีและอามาเป็นตลาดกูได้คนกูจะกคตรมีคนและจะมาให้เกิดมาเรือรัาค่อยเกิดมาเพระวันแม่จังเพลี้องมันกันองไห้มากก็นส่ได้จะให้กันไอยูยู่เต็มของจักรโดองคอมจะทิ่พวกี่อมแต่น่าจแอินเตอรจะทีอาันาอาติพที่ผ้าใจรู้ใจหาแต่กันอยู่ในปัจัาที่ยังที่ยักี่ัีบัง

เียกจารลนจัมปันโนตุกาโลกาสุอาวุโลกกเดชจัมปนนาีนดชนาเดวััวนเดชกวาดอาสสเนตุกตกตุกตุตวในสุญญ์ตน้ำาจัมปัญาจัมปัญาสีห์ไงยได้อสเียงจิพูกวะนะสิจับกลองเห็นไหม เอา bay ยังใช้ให้เบิ่ง nó băng làng quá này, mưa rồi em tím rồi, <laughs> cái <laughs> đó, gì แต่ากามานาอมาสวยมนอนมาสวยมาจะวัดแ <c oughs> <อ>น่ยงนี้ปินหนาขอกมานอกเลยปนแต่านอกดีนปินในเมพันกุกนุกหาห้องก้าห้องคันลูเออเออเศ้ฮ่อนแต่เศร้าเนาะฮอนยี giờ đây là vị thi là chẳng ảm nam ba mưa Spidey <laughs> Spidey đi, <đúng không? cười> Spidey nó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  nó Spidey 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 nó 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 เออคุณเปิดวีทีอย่างเรียบร้อยแล้วใช้เรบางเงวบาอย่างบ่ท่านมาบอกบางเงยวยันยังดูที่นอนเลยเพื่อนมันแต่เศ้านี่นอนานี้เนาะเดยเย็นเน่เนาะวันนี้ว่านอนนอนอะไรพี่อนไย บ่เส <inaudible> ียงอ่าบ่นอนบ่เสียงน่านะโอเคนี่ก็ลานของว่าจันเองเนาะพี่น้องเนาะอ่อทางนี้สบายดีพ่อแม่พี่น้องสดีไหมสดีโดยอันนี้ก็น้องของ่าจเนาะน้องสดีเพิ่นเอางามบ่งามคืออ้แหละเอ้้าอ นี่แกน้นองเคยเพื่อนพี่น้องเนาะน้องเคยทแท้เนี่ยเลยอ,เอ,เอ่าคืนเพื่อนใหม่เพื่อนมือนีร่เนาะสามเพ,พื่อนจะมีมีลูกแล้วพี่น้องเลาหนึ่งลานหนึ่งเนาะ คนกับผ yeah. <may> ูกหลายพอสมควรแหลเนาะเดี๋ยวนี้เป็นลังคัวพี่น้องเลยกําลังเตรียมอาหารอยู่นี่เนาะนีข้าวปุ้นเนาะโอ้สบายดีเด้อสบายดีโอ้พี่น้องเยเพิ่นก็สิยกสิยอปุ้นเนาะข้างในพ่เต็มอยู่หลังัวข้างนอกบ่ได้ถ่ายข้างในออกมานี้หลังัว ลูกกลัวอยู่เนาะอยุกย่ออยู่เพีองพี่น้องเลยหลังจากปลูกต่อต่อแขนแล้วกับอาหาประทานอาหารเพื่อพี่น้องเลยบบบนี้เข่ากินน้ำเนาะเบิ่งก่อนเอ๊มอยู่ทางเต้นพี่เนาะทางที่กันลายดิเอาบบนี้มาไล่เราไปชอบไล่ลาเก้อ ເອົ້າສະບາຍດີພໍ່ຍາວເອົ້າສະບາກມານາະນເນທງີນທງນນົນພິນກູັບ້ັັຕາຕາບິ່ັນນກັບຮງນສາອ້ອ່ງນ S <S <it> ตาที่ตาละอ้างสมองนินึงเนาะตกที่เหตุเนาะอะไรกันเนาะตกที่เหตุพี่น้องตัทีเหตุเป็นล็อกที่ปวดพี่น้องเลยกันโดยโดยการนอนกะมันเอออย่างขี้ตาบ่โดยโดยมันน้ำตาเกลื่อตลอดเนาะอะไรกันเนาะอ่ามันติดมันก็เลยแบบขั้วเป็นเพลไม่ถือไม่พอมันผิวบ้อนี่มันผิวอ่อนเนี่ยพี่น้องเนาะพามันถือการลวกนอยนึงแต่มันก็เก็บเลย

ເອົານ້ຳນ້ຳເຂົ້າກັບນ້ຳກໍອາດຊິບໍ່ພຽງພໍແນນະຮັດເພພນອງເຢູດແນາຄົກເປີດູ້ສຽງດັງນນ້ອງນນຖາມກ ถามล้ถามเจ้าสาวที่ถามเจ้าบาวเหรอดี๋ยวเดี๋ยวิบอกไ้นะนี่คือปรตีเนาะเดียวเียเียชุดเีมตองาเแบบแยังงงอยู่นงงอยู่นะแบบ่าชุดชถามชุดเลยที่ถามเจ้าบ่าวแล้อที่มาที่ไปพ่อกันกังเลยนับกเไปดมายากับี้ร่เย

ผนเลยเพื่นัดนี้ผูกแขนเ่บ้าะเ้ยผูกแขนเ่ยวบ้ากันจริงรอลงมาผูกอยู่โต๊ะกินข้าด้วเนาะมันอยเทิงมันหลายคนพี่อ้องเลย่เอาเที่ยวเตียมวันวันนี้เยคุนเดี๋ยวมีผ่ามีผ่าอยู่บ่มีอยูบ่ ยับใกล้กันแน่ไยับนกลบกันไปสาวกันเออนพอเนาะลประตานี่มีรางนึงนะับเอาับเอาีร่างหนเออเีงเียตรงกันอยู่เนาะตรงกันตรงกันตรงกันไป่ดมาเลยทั้งนั้นสบายดีสบายดีบบุนะรับมานี่นี่เป็นอ มาหุ่มาหลักหลังหมูเด้ข้หมูอเมื่อปะมเต็มเลยหมเดูัมันเต็มแขนแลยว่ม่โมยาชอบโม่ขบ่กันลูรเนาสิลูดแหงเยถยาวางไงเดี๋ยวนี้ยาวางไงแ้ันพี่ตีนมนีตามมานน่นเพิ่นบอกว่าเขาไปผิดลูกนะเนาะไ้ถูกขึ้นูกขึ้นต้องลูก้องขึ้นดูนลงลูดบง แก้มาใเอ็น yeah well, oh, yeah. no ีาลด้วัมันสาวนไม่้อตอ้องต้อง้องต้อกต้องต้องต้งต้องต้องต้อง้องต้องตกองต้องต้องต้ต้อง้องต้องเอ้อต้องต้ออก้องต้องตกอ้้ออ อาก็ให้โชคให้มาเด้อเนาะบวกกับธนาปีใหม่พี่น้องเลยอ่าทีเก่าผ่านไปปีใหม่ทำมากขึ้นหมดเลยคือไหนแต่ก็เด็กวัวแล้วอ่ามีแต่ความชุบความเจริญเนาะขอให้ร่ำรวยได้จุเด้อโดยอาควายกัสซ่าทุกที่กันพวกกันรวยกันกันนี่แหละอ่าใช่นะสาวก็ได้สาวยังเป็นไปเบี้ยคนเยอ่เออเอาเอาร่ไมรวยวันนี้แข่งกันกินเกินเนาะ รวยเลกัมาแบง่ายแน่ดมเเอาไปเนี่ยพายผู้เคนรวว้บู่กวันจันทนะ้เยน้ทำเนอมัสียหนโอเคเหวยผู้กรเตียงนะก็ได้ได้ะเตียงกี่ว่างดน้อะเ่ว่าง้วแกงเห็นย้ยมาบุ้นซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่เนาะ nhanh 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 xếp con đấy cái gì đây mình sẽ này kín cả cái này kì xiếm như thế này là khai tấm hò cơ mù bằng cái đó kín bằng cái đó thế nào nữa à xiếm là này xiếm thì xiếm khắp cái này như thế này mất kinh kinh cái mù จานเด้อ้ยแบบเกือก็อนเนาะแบบเกือมาให้ก่อคอนาะเดี๋ยวไปทันหายุ้หายเข่าให้เกือกคนกันเด้อเสด้วยโดยโดยๆดมันกแอาชีพบทวัวบทเทิงไงได้ของกูของกินเนาะหลายคนเนี่ยหลายคนขอโทษขอให้ละลายเฮ้ยพี่น้องเลยเนาะสมมากความควรแล้วฮอร์นี่เนาะหลังจากรับประทานอาหารอย่างเรียบร้อยพี่น้องเลยแก่สิขอ จบคลิปก่อนโอ้ยพี่น้องบาดนี้หลายผู้หลายคนก็มาต่อต่อแขนก็แยกย้ายกันกลับบ้านกับช่องเนาะนี่แหละทางในเฮือนพี่เพิ่นก็วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนก็สิประมาณนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็สร้างมานี่ก็2-3ปีแล้วะพี่น้องเอ้ยเฮือนก็ยังบ่ทันแล้วทั่วเนาะยังบ่ทันแล้ว การเดินเป็นเดินหน้าของกอจันเนาะอยู่หน้าเฮือนอยู่หน้าเฮือนกับแม่หน้ากับแม่เฮ้พี่น้องเลยเออเพิ่นกับเอเดี่ยงพ่อเดี่ยงแม่เนาะน้องสาวของกอจันเองพี่น้องเลยเออเป็นกับมีลูกคนหนึงเนาะลูกสาวอ่ากับสิบประมาณนี้พ่พี่น้องเลยอ่ะเนาะจังไงกับอ่าบ่ทัวบ่ถึงยังไงก็ต้องขอโทษขอให้ละลายพี่น้องเลยเนาะกั มันยมมันย่อยแน่การลายคู่ไลายคตเนาะมาเมื่อนี่ปีใหม่พอดีพี่น้องเลยฮะโอเคพี่พี่น้องเนาะตอนนี้บัดดันเห็นยังไะบัดดินขู่แค้นน้องขู่แค้นน้องน้องไผ่ก็น้องเคยน้องสาวน้องสาวก็น้องเคยพี่พี่น้องเลย ไปยันแงจะผูกกันน้องไปก็เคยนะร้อยกี่ไปหาร้อยกี่ปานนั่นน้องน่องกับน้องน้องกับน้องสิมันยังแรงอยู่ได้พี่น้องเลยมาหาดึงแรงเท้าวีเนาะผูกแขนทันตนใครพี่น้องเนาะอาพี่เล่พี่น้องเลยไปหาร้อยเนาะเราจันกัน ูกดีได้พี่น้องเาไม่ได้ทาแแล้วคือวันี่อรอันนี้ก็ูกดได้พี่น้องไอเหกีนี่เนาะกีดได้เอเด้อ มันจันเจ้าก็คูกรีดีว่าูดาทั้งนอกกับบได้ท้องกอดแล้ยังบนขัดดื่นนะนั่งบบยเพราะว่าเราเรายังเห็นทีแบบว่ามันเป็นคู่กันมันชื่อได้อยู่นะเป็นคันหนึ่งดิเป็นันหนึ่งนะเราเป็นลุงติดตอ ไล้เพ็ญอเลยวันใ่นงามจ๊ะมา่อนมีโชคมีลาภเดี๋ยวนี้เนาะไปซกนไาส้า้เนาะหเพกันเนะียังกาเ้าออ้กันเนะให้ยนกันกันกกไปนํานี่ได้เนะนําน้องแหละเบิ่งพ่อแม่เอั

à mà khoang này khoang hết hết bùi cả khay nãy bỏ rồi nãy rồi thôi rồi nãy cái gì mà nãy nãy nó gì nãy nãy cái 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 gì nãy nãy Nó gì nãy nãy cái gì ນະກອບແຕ່ມື້ນີ້ກະຫ້ອງກິນກະາຊບໍ່ຮ້ວງໍ່ເຖິງປໃນາະອກົນຫາຍພີ້ພີ່ນອງມາຍນາະ อาจารย์ก็ตามมาแน่เบ้คือเห็นเบ้อาจารย์ได้ได้นั่นไทยชีวิตมาคิดเป็นเลขเจ้าก็เห็นเป็นไทยมาเรื่องแบ้ที่คิดเร็นเลขเนาะกระซี oh the ่พมาแน่ที่คอยพี่น้องเลยเนาะการอาจารย์ก็ต้องขอจบคิดไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะกระซี่เก็บถุยด้วยวงก่อนให้พี่น้องเลยกระซี่พาอพี่พี่น้องเบิ้งพอแคนี้ก่อนเนาะจงไดกาอาจารย์ก็ต้องขอใช้พรให้พี่น้อง เพื่อสุขสุขคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับส้มคลิปของบ่าวจันแต่ต้นจนจบพี่น้องเ,เลยโดยบุคลามโฆษณาของบ่าวจันเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวจันแบบนี้ตลอดไปพี่น้องเลยการสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะสบายดีดีใหม่เพื่อสุขสุขคนเนาะสบายดีสุขส,สบายดีลาไปแล้วนะยมกมาร